สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ อาจจะมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้น ทำให้ชาวสิงห์นะคะ ต้องจัดแจงจัดการ เรื่องของการงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การย้ายสถานที่ทำงานกระทันหัน หรือการเลิกนะคะ ลาออกยุติกิจการต่างๆเกิดขึ้นได้ บางรายนะคะ เกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำให้สัปดาห์นี้ต้องเน้นเรื่องของการประนีประนอม การแยกห่างจากกันสักระยะนะคะ เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น สัปดาห์นี้ชาวสิงห์ต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ ต้องควบคุมให้ดี การเงินนะคะ เกี่ยวกับรายจ่ายไม่คาดฝัน การเสียเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้ หรือเกี่ยวกับความประมาทต่างๆนะคะ ทำให้ต้องใช้จ่ายซ่อมแซม ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ความประมาทจากการเดินทาง หรือปัญหาสุขภาพนะคะ ก็เหมาะกับการตรวจเช็คสุขภาพประจำปี บางรายอาจจะมีไส้ติ่งอักเสบ หรือโรคเก่ากำเริบ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ใครที่กำลังพบรัก อาจจะเป็นคนไม่โสด หรือยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ก็ต้องศึกษาดูใจกันให้ดี ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับปัญหาระหว่างกันนะคะ อาจจะทำให้เรื่องบานปลาย อาจจะต้องแยกกันอยู่ชั่วคราวเพื่อแก้เคล็ด บางคู่อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกนะคะ แล้วทำให้เสียใจภายหลัง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการตั้งสตินะคะ ค่อยๆคิดแยกแยะสำหรับชาวสิงห์ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ